สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบูบี้อีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะแบบเป็นลุคแบบแต่งหน้าอ่อนๆนะคะ มีความ natural look ในวันนี้นะคะ และก็ที่แน่ๆเลยก็คือถ่ายรูปปังแน่ๆจ้า บัวก็ขอลงสกินแคร์ก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยบัวก็จะลงตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่มจาก NNEX นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มที่เรียกได้ว่าเนื้อเนี่ยบางเบามากๆ แล้วที่สำคัญเลยนะ น้องเขาเป็นเกราะปกป้องผิวให้บัวด้วยนะจ๊ะ เพราะวันนี้เนี่ยนะเราจะออกไปเจอทั้งฝุ่นควันมลภาวะต่างๆ นานาที่สำคัญเลย ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยละจ้า ก็จะทาลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน แล้วให้ดูใกล้ๆนะ ดูสิจ๊ะ เนื้อมีความแบบบางเบา ละลายไปกับผิวเลย
แต่ที่บัวชอบนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเรื่องฝ้ากระได้ดีมากค่ะ ผิวบัวชัดๆอาจจะเห็นว่ามันก็จะมีรอยกระอ่อนๆนะคะ คือตัวนี้ช่วยให้กระของบัวเนี่ยจางลงมามากเลยค่ะ แถมยังช่วยเรื่องสิวด้วยนะ วันไหนที่บัวสิวขึ้นนะคะ เอาเจ้าตัวนี้มาแต้มนะคะ เฉพาะจุดตื่นขึ้นมาก็คือสิวแห้งขึ้นเยอะเลยค่ะ
เพราะว่ามี Youth Booster Expert Compact ซึ่งช่วยกระตุ้นระดับพลังงานของเซลล์ผิวตามธรรมชาติให้เพิ่มขึ้น และยังช่วยส่งเสริมกระบวนการผลิตคอลลาเจนตามธรรมชาติ จุดเด่นของเขานะคะก็คือมีไบโอเทคโนโลยีที่หลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำเนี่ยนำมาใช้ค่ะทำให้ผลิตภัณฑ์สารสกัดซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น โดย NNEX เนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วย 2 เทคโนโลยีหลักค่ะ ก็คือ Yeast Ferment แล้วก็ Concentrate Algae Ferment และวิตามินซีเข้มข้น เข้าฟื้นบำรุงผิวอย่างล้ำลึก พร้อมด้วยหนึ่งในวัตถุดิบหายากแล้วก็แพงมากที่สุดในโลกนะคะ นั่นก็คือ White Truffle Extract ค่ะ ซึ่งพบได้เฉพาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส แบบแค่มาอยู่ในของกินเนี่ยก็ยังทรงคุณค่าเลยจ้า แล้วนี่เอามาใส่ในเซรั่มจะสุดขนาดไหนนะคะ และยังใส่สารสกัดอื่นๆจากฝรั่งเศสอีก 28 ชนิดเลย โอ้โห เป็นยังไงคะ ฟังแล้วเนี่ยอลังการงานสร้างมากจริงๆ ใช่ไหมล่ะจ๊ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะกับคนที่แบบเหมือนเราใช้แบรนด์ดังๆมา แต่ว่าเฮ้ยไม่รู้สึกอะไรเลย ลองเปลี่ยนมาใช้น้องเขาดูนะคะ หรือว่าใครที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถที่จะไปปรึกษาทางแบรนด์ได้เลยนะ เขามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ product ให้ด้วยนะคะ และในส่วนของราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ยก็ราคาน่ารักมากๆจ้ะอยู่ที่ขวดละ 970 บาท